สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้มากิน
ข้าวเหนียว
ก้อยขม ผักสวนหนึ่ง ซื้อมา มาเด้อมาเด้อ
ฝนตก
มีโปรโมชั่น
แซ่บแซ่บ
ให้ลูกมันมา
ก้อยขมเด้อมื้อ มาเด้อไทยกรุงเทพมาเด้อไทยมุกดาหาร ไทยเมืองนอกเมืองนามาเด้อ
ได้แล้ว อ่ะมันปวด
ของไกลมากไปกินเพื่อใช่ไหมเนาะ
อ่า กินตับมัน นานแล้วไม่ได้กินตับ
ซื้อมา มือเด้ออนุญาตใส่มือเด้อ
อืม
ก็หายพักมาสวนหนึ่ง
นี่นี่
ก็บอกเผ็ดว่ะ
เยอะ
ทำไมมันเผ็ด
ไม่ชอบ
กินบ่เผ็ดมันเข้า
โอ้ ใช่ใช่ใช่
เพีย
นี่ วะ เดี๋ยวเอาไปทิ้งไป ไอ้
พักตัวหนึ่ง ไป ซื้ออันในกาว เลยให้มาง่าย
เป็นหยัง
ชวนคุยหั่นน่ะ
เอาไว้ท
ซื้อน้ำซื้อน้ำซื้อน้ำเมื่อกี้
ำทดแต่น้ำบ่
แม่นเสียบไร
ราคาขายลอตเตอรี่กัน
อืม อืมอร่อย
ขึ้นฮอดมาหาขายลอตเตอรี่เหรอ ไม่พูดทำหาแซ่ว
ถามหา ถามหาเรียกเงินเนาะ เนี่ยพอ พออยู่ซุปเปอร์ซิตี้ไม่แย่
ซื้อหยังบุ
มันเด้อ
มันใหญ่สี่สิบดีกรี <laughs> เอาบอกเครื่องให้พี่น้องแพ้ว เมื่อวานเนี่ย
ไผ
นี่ไงเนี่ย เอารถไปห้อง เอามาเครื่องให้ ทำหาชอบ อ่อนหน่อย เอาไปยังถ้วยนะเอามาแม่เอามาแม่
ให้หอนหน่อยมึงนะ
อืม
เบิ่งอันเขาซับ
กินแต่ต้มมาม่าแล้วห่อนใน
ไปรถไปกินคนเดียวไป
จับก็บ่ขาด
อือหือ
เป็นอะไร
บักแกเป็นหัวไม่ขาด หนังบ่ออก
บ่เคยกินจากเถื่อ ขม
บอกคมปันใด
ตัวประจัก
บ่ตัว บ่ได้คมเนี่ย
ดมเขาก่อน
โอ้ยกินเนี่ยอันนี้นะ เขาเฮ็ด
ทับบ่แล้ว
อืม คมบ่ บ่คมปานใด
แพ็กเต้ ไปไหม
เนาะ ปันอันเขาเอาเขาไปเฮ็ดหยัง
เจ็ด นั่งลงลูกนั่งลง อีกหน่อยเนี่ยตัวกัน นั่งลง
นุ่มคอยให้หน่อยเนาะ ไปตีนั่งอยู่นี่
แพตตี้ก็อย่ากวนน้องสิ
น้องกินกับกวนน้องมันได้ผล หากบ่อยากคือบ่เอา
ลูกโกโก้กันกัน
ตาหมา
กินกินเสร็จค่อยเดินไปนั่งตรงนี้ก่อน
น้อง
โน นั่งลง
ถือสวย
ถือถ้วยเรียนน้ำอันนั้นก็เครียดหนี
มีอะไรนะ
เอาแม่เปิดประตูให้นะ
กินเบิดละบ่ อ่อนอวดพี่น้อง เป็นยังไงบ้าง
เอาถ้วยทิ่มเลยให้น้ำถ้วยบาดนี้ จากอาการได้บุเซลๆอยู่
อืม เอื้อยกะ
เครียดแรงเข้าห้อง
แรงของห้องเครียด
อัน
เฮ้ยอ่ะ
อยู่เฮือนกะบ่ได้นอนดี ไปเฮ็ดแต่เขา พอตัวเองนอนบ่หลับไปกวนหมู่
เห็นเข้าไปขึ้นนอนก็เคาะ
ตื่น มันคือนั่นน่ะ
มาเด้อมาเด้อ
บ่คิดเข้า เผ็ด
เขาปล่อยแบบเพิ่นเนาะ
อืม
ยิบเยอะๆมันแบบมัน
แซ่บ จะพักหยังเป็นพักหยัง
พักเยอะ พักเยอะมาก ไม่ขาดใจดีหันจะพัก
ทำแล้วจะปิดร้าน เขาก็เลยว่าเอาไปซะ เลยว่าตอนซีนนี่แล้ว
ซับไปแล้วฮะ
เห็นมีดลุนใส่ฮือใดบุ
อืม
เผ็ดบักพริกแมว
มันเอาใส่มันบอกเผ็ด ไม่ค่ะ เผ็ดบ่เผ็ด ต้องหยิบพริกต่างหาก ถ้าเบิ่งนั่น
มีดตกใส่
มีตกใส่แล้ว บ่กิน แตง มาบ้าน
อืมพันได้กินอยู่
ลงมาบ่กิน แซ่บเด้อมากมาก มีแต่ตับ ผัก
ก็ไปประจอง ไม่เป็นอย่างนั้นเนาะ
หืม
มาลอง ไม่
อืม ธรรมดาเราจะติดไว้เม็ด
ไม่ได้มีคน
หืม เนี่ย นี่
ถ้าไปสองคนก็ไอ้น้องแพรว
รถกับบ่มี
อืม ไปกินไอติมไปยังก็ไปสองคนกินแล้วก็แซ่บไป อีอากอีอากอยู่ใน อะไร
รถก็บ่ติด บ่มีฮอดรถ
ไปเวิร์นเวิร์นเวิร์นไปเลยบ่
อืม ไปบ่พอสิบนาทีก็ฮอด ธรรมดาครึ่งชั่วโมงก็บ่ฮอด
มันไม่หรอก
คือยาก
โรงแรมกับปิดเบิดล่ะ
อืม ยันนำ ขี่รถขี่ราเกิดอุบัติเหตุ บ่มีผู้เห็นตายนำทาง มันบ่มีผู้เห็นเด้เพราะว่าอั่น
รถบ่มี
รถบ่มีแล่นนำทางคือแต่ก่อน
แต่ก่อนว่าย่านรถชนดาก
อืมเดี๋ยวนี้นะบ่ บ่ต้องย้านรถ
ย่านคนบ่เจอมาก ไปเองเออไปแมคโครกับไปสองคน ไปอันย่างห่างกับไปสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอง
อืม เนื้อโปะ ก้อยแห้ง
แล้วมันก็แบบนี้มันแซ่บ
อืม มันใช่ด้วย
แต่น่าก็สั่งเลือดคุกคิก
หึ บ่เอา มาเด้อพี่น้องแซ่บๆทำอะไรก็ฝากก็ อืม เต็มปาก เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ